Here we go!
Spike planted.
ปากเห็นไหม
One enemy remaining.
<laughs> สี่โตวเดียว
อืม
Shutting them down. Enemy suppressed.
ควาย ควาย
Spike down A.
ไปดาวจ้อย
เขาเนี่ยเดี๋ยวกูเขาเนี่ย
They're standing.
เอ้า what ถือมีดฟัน
โอ้
Our spike's down. Nice try.
Spike down A.
I got spike. Blocking sight.
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
ใส่ปาก
Last.
I'm out of here.
ปากก่อน
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มาเบื้องหลัง มันมาเข้าหลัง
You had it coming.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ขอ
ปืนเท่ประมาณแล้ว
มันตีปะ
Here we go!
อ๋อ แค่นี้
ไปเลยไปเลย โอ้ยกูเอาปืนพิษ
หลังปะ
Last player standing.
ไปแล้วไปแล้ว
Go, go, go! Out of charges. I'm out.
ปากแพน
Out of charges.
กูระเบิด
One enemy remaining.
กูระเบิดกูระเบิด ขวาหลังมึง
ไม่เห็นไม่เห็น อ่ามึงเอ้ย
โอ้นัดเดียวจอเลยกู
Taken out.
แตกนะ
โหดมากเลยจ้า
Take this! Back off!
One enemy remaining.
Go, go, go!
ไหน
Got one. Enemy spotted B.
นี่ห่วยกวนกูแม่มึงยัง
ทีมปืนพกให้มัน
I'm out of here.
Spike down.
สามโตมองเดียวอ่ะ มากมาก
Last player standing. Spike down A.
อ๋ออ๋ออ๋อกูกดผิด
เหี้ยของพี่บ้าพี่บอมึง
กดผิดกดผิด
Smart move.
30 seconds left.
Gotta go. Alice.
ไหน
เนี่ยเขาเลยเตรียมเขามาเลย
Gotta go.
One enemy remaining.
Go away.
Flawless.
เดี๋ยว
สวยค่ะ เป็นอย่างท่านเห็นนี่ล่มพุ่มอยู่ ซื้อกระจีบบ่มี
I'm out of here.
ก็ถึงข้างล่างปลาของตัว
Watch out.
อย่างปาก
Ciao. I'm out of here.
One enemy remaining.
Reload.
Spike down B.
นั่นน่ะได้ลองเลย
30 seconds left.
ยิงขลัดเลยยิงลัดเลยยิงลัดเลยมึง
Not shot.
เออ
Gotta go.
เออ วานข้างหลังมันยิงได้รอบนะ
Bye-bye.
ถึงว่าแม่เนาะ
One enemy remaining.
รักกูมองนี่ละสองตัว อัน เรื่องอะไรไป
Here we go.
Spike planted.
ปากเห็นมั้ย
One enemy remaining.
<laughs> สี่โตผู้เดียว
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ใช่ อืม
Spike's dead. I'm out of here.
มันน่าเขียนติ
Too slow.
เฝ้าสไป
I'm out of here.
อ๊บตายกู
Watch out. Gotta go. Out of charges.
มันปาก
ใช่วะ มันไปเหรอ
ที่นั่นละ
ตูด
ไม่ต้องมันไป ตรงนี้ก็ได้
Go away. Here we go.
อะไรในร่องขวาที่กูติ๊กอ่ะ